สวัสดีค่ะทุกคนตอนเช้า วันนี้เราจะมาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ที่ร้านคุณชายนะคะ หลวงพ่อมาบิณฑบาตวันนะคะ วันนี้ แล้วก็ สถานทูตไทย จาก Frankfurt ก็มาใส่บาตรด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายทุกที่เหรอ
ฮะ
อย่าบังฉากก็เธออย่าบังฉากก็
แย่งกันจ้ะ อ่ะกลับมา เปลี่ยนฉากใหม่ นี่ใส่บาตรบ้านพี่สมชายนะคะ
เป็นโรคหัวใจนะมือสั่นเนี่ยฮะ
เอาพี่เก๋ไปต่อคิว
โซ่ ตอนนี้ใส่บาตรหลวงพ่อมารับบิณฑบาตวันนี้ที่ร้านคุณชาย ท่านกงสุลก็มาใส่บาตรด้วยวันนี้ ตัวนี้จะย่าง กับข้าวเยอะแยะเลย
ไปเตรียมเสียบปลั๊กทำไอ้เนี่ย
โอ้โห
ส่งอาหารวันนี้นะคะที่ทุกคนเตรียมมานะคะ
ฮะ
นี่คือซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็ ไส้กรอกส้มตำแซ่บๆนะคะ นี่ก็เป็น ขนมเค้กมาจาก Frankfurt นะคะ สถานทูตนำมานะคะ อันนี้ตำไทยนะคะ นี่ตำไทยแซ่บๆ แล้วก็มีปูนึ่งนะคะ น้ำจิ้มปูนึ่ง ไก่ทอดนะคะ น่ากินมาก น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ ถ่ายวิดีโออะคุณพ่อแม่แต่แซ่บ โอ้ยยายนางยายนางเอ๊ะยายนาง <laughs> ห้ามใส่ปาก
ลูกน่าเชื่อ
แกถ่ายวิดีโอที่ไร ใส่แต่ปากแกด้วย
มันไปถ่ายที่วัดแหมค่อยข้าวเหนียวค่อยติดมือแม่ค่อยทำอย่างเงี้ย
ดีนะไม่เลีย ดีนะไม่เลีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จานไป
อย่างเงี้ย
จานไปเนี่ย
จานไอ้กุ๊ก
เขาขึ้นมานั่งแค่
เดี๋ยวไม่เป็นไรแม่
มีของขวัญวันเกิดก็ไม่มีให้เขาไม่รู้เนาะ ว่า ไม่รู้ว่ามางานอะไรยังไงก็เขามีมนต์มาก็มา
ไม่เป็นไร
อย่าอ้าปากกว้างนะคะทุกคน แอบถ่าย
จองเยอะเลย
ไม่มีใครมาถ่ายรูปตรงเนี้ย นี่ร้านอาหารคุณชายนะคะ จองได้นะคะ ตอนนี้เปิดร้านแล้วนะคะ คุณยายคุณยายเดินมากำลังเข้าตูวิวา คุณยายเข้าตูวิวาแล้ว
แต่งแล้วผ่าน
ผ่านแล้ว นี่ค่ะโต๊ะจองวันนี้นะคะ ตอนเย็นๆ
ใครสนใจมานะคะ
ใครสนใจมานะคะ
ตอน
แล้วต้องจองนะคะ
ไม่จองที่นั่ง
น่านั่งทานมากเลยนะคะ ร้านคุณชายนะคะ
ขายในร้านเนี่ย
ถ่ายก็ถ่ายแม่เดินมาแล้วโอปาดเอาหอบขวดมาแหม่ หอบขวดมาเต็มเลย
อันเก็บขวดไปขาย อันมื้อนี้ทำบุญเก็บขวดไปขายขวดนี้ขึ้นได้เลยค่ะนี่ขวดนี้ขึ้นได้ขวดละ25 เส้น
เออ <laughs> อันนี้ได้เงินด้วยนะคะ
ได้เงินค่ะ
<laughs> เนี่ยจ้ะ
ทำบุญได้ตังค์
จะตัง
เนาะ
โอ้ดอกกุหลาบสวยมากเนี่ย
ละละ ละโต๊ะ
จ้ะ
น้องมาบ่น้ำใจ
คอตกเอเลดเลยใช่ไหม ดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ นี่หลังร้านนะคะ นั่งชมบรรยากาศ ชิลๆทานอาหารด้วยนะคะ นี่นะคะหน้าร้านนะคะ เรามานั่งทานได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงโควิดจะนั่งข้างนอกนะคะ นี่เบียร์การ์ดหน้าร้านนะคะ
ถนนน่ะดอกไม้น่ะอุ้ยกดเรียก
มาถ่ายไปที่ไหน
โอ้ย
ถ่ายไปเลยถ่ายยาวเลย
สาวของเช้า
กดเลยบ่น่ะ
พูดแล
ไป้แล้ว
วได้ยินแล้ว
โอเค
มีแต่รถเนี่ยจะถ่าย
งั้นถ่ายให้มันเชื่อข้างหน้านะนะในข้างหน้า
มือกล้องนั่งหลังนี่ยายซ้ายนี่ร้านเก่าเจี๊ยบเลย
ไม่ ตรงไอ้นั่นนะ
แต่ดอกไม้ยายหายไปไหนหมดละ
โอ้ย
ตรง
วันนั้นว่าสิให้ยายนางมาเบิ่งดอกไม้ให้ยายมั่งมาถ่ายวิดีโอ
คนเยอะแยะเลยเนาะ
ตรง
นั่งกินไอติมดูสิ
เออ
ใช่บรรยากาศเด็กน้อยเล่นน้ำ
กิน นี่คือเมืองปานบินยุ่งค่ะ เมืองครัวนะคะ
นี่อันนี้ลงบางเนี่ย
วันนี้อากาศร้อนไม้ไม่ค่อยเยอะ
อืม
ดอกไม้สวยมากเลยยาย
เห็นแล้ว
ยายนางสะออนดอกไม้เลยค่ะนี่ โอ้ใครดมกลิ่นอะไร คุณยายดมยาดมมา
ล้างมือ
ยายพามือ
ทามือ นั่งเอาทางหนาในนั่งเอาทีเห็นบูดเขียวๆนะโอเคถ่ายตรง
ไม่หอมจัง อุตส่าห์ขับรถช้าชมบรรยากาศ
นั่นแหละไม่ต้องเล่น
โอ้มันจอดอยู่นะ
ก็สวยไปอีกแบบนึงพัดเส้นก็อีกแบบ
จอดใส่เขาข้าว
มันก็น่าเดินน่า
มันก็ข้าวนี้
นี่แกมาครัวที่นี่ มาเดิน เยี่ยมทุกเสาร์ เยี่ยมทุกอาทิตย์
รถคอยดับ
โอ้ย
รถดับเสีย
ใช้น้ำมันหมดเอง
เพิ่งเติม
เขียนแค่เขียนสี่คน
จะพาไปเขียนอยู่ไม่อยากถ่ายเขาเป็นเรื่อง
นี่แหละวิวนี่แหละสวย
ไม่ค่อยอัพสตันเท่าไหร่นะ อยู่ไป
เขาปล่อยตามสบายแล้ว
เอออย่ามาอีกนะหมดก็หมดแล้ว
ไม่ หมด ดูสิเนี่ยไปดูฟุตบอลมาติดอยู่เนี่ย ที่เหลือวัยรุ่นมันจะไม่ไปโน่นไปนี่ อ๋อนี่เดี๋ยวเวลามาลงร้านวินรุ่งเขาก็มารับกันรับกันตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวถ่ายข้างบนอ่ะพี่
เออเออมันอยากได้ข้างบนว่า
ให้ด้วย เออเพลงถ่ายนะยายไปทางไหนแล้วนี่
เมื่อวานนี้นะ ผ่านขนาดว่าเดินอยู่ในร้านมันยังถ่าย
ยายขึ้นไปทางรถข้างหน้าเหรอ
Ja, alle Richtungen น่ะ โอ้ยเทั้งเป็นมือกล่องเทั้งเป็นมือหน้าวี่เออ
เออ
ยายข้างบน
เออก็เออใช่อยากได้รูปตรงนี้ เมื่อไหร่จะพาไปแต่งตัวสวยๆไปกินอาหารล่ะ
เออไปกินไอ้ข้างบนได้ที่เชฟวิน
เออ
ข้างบน นั่นไง
นั่นไงที่โรงแรม
ข้างบนเขามีร้านอาหาร
เออเขาวิการ
โสทุกคนคะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ